องค์กรที่อาจารย์ไปให้คำปรึกษาต่างๆ มีปัญหาที่อันไหนที่มันคล้ายกันไหมครับ
เหมือนกันหมดเลยก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องอะอย่างระดับสูงเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะมีการเมืองกันเอง
อืม
ฟอร์มเยอะเหลือเกิน
อืม
ไม่สื่อสารไม่พูด
อืม
เห็นประโยชน์ของตัวเอง
อืม
ซึ่งพวกนี้ผมก็ต้องไปทำเวิร์กช็อปให้กับ ซี อี โอ
อืม
แล้วก็ลูกน้องเขาให้เขาผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่างจนกระทั่งเขาปรับปณิธานให้มันตรงกันน่ะ
อืม
อาจจะตั้งคำถามง่ายๆเลยตรงคุณมาทำงานบริษัทนี้เพื่ออะไรเนี่ย คุณต้องการอะไรเนี่ย
อืม
และที่คุณทะเลาะกันเมื่อสิบปีก่อนเนี่ย วันนี้คุณยังเกลียดกันอยู่เลยหรืออะไรพวกนี้เราไปตั้งคำถามแล้วนั่งคุยว่าลึกๆแล้วมันคืออะไร
อืม อืม อืม
อันนี้ระดับสูงๆนะ
ครับ
แล้วระดับเจ้านายกับลูกน้องก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีก
อืม
คลังคำศัพท์ไม่ตรงกัน คนรุ่นเก่าจะมีภาษาอะไรที่มันแบบโบราณโบราณอะ
อย่าง ฮะ
แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ย Gen Y Gen Z เขามี
อ่าฮะ Gen Z มาแล้ว
เขามีภาษาของเขา
ครับ
นั้นเราก็ต้องไปนั่งเอาคลังคำศัพท์ของเด็กๆเนี่ยไปให้ผู้ใหญ่รู้ เด็กก็ต้องรู้คำศัพท์ผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็เชื่อมความเข้าใจ เอาจุดแข็งของแต่ละคนมาเจอกัน
อืม
แล้วก็ใช้หลักจิตวิทยาเชิงบวก
ครับ
ไม่ไม่เบิ้ลใบ้บี้โบยไม่ไม่บูลลี่กันน่ะ
อ่าไม่บูลลี่กัน
เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่คำพูดมันจะเป็นการสอนซะเยอะ ซึ่งสมัยใหม่การสอนเนี่ยให้ความสำเร็จในการสอนแค่
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
เหรอฮะ
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นโค้ช เปลี่ยนเป็น facilitator เปลี่ยนเป็น mentoring
ก็คือเหมือนกับให้คำปรึกษาฉันไม่ได้สอนเธอเพื่อสั่งว่าเธอต้องเชื่อตามสิ่งเหล่านี้
ไม่เลยอ่ะชวนคุยชวนคิดแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน
อ่า
แล้วก็ลองทำผิดทำถูกใช้ design thinking
อ่าฮะ
ก็มั่วทำ prototype มาถ้าพลาดก็เอาใหม่ failure is learning ความล้มเหลวก็มันก็โอเคอ่ะ
อืม
สมัยใหม่เขาไม่มองปมนะฮะ
อ่า
เขามองใครปั๊บใครมี strength ตรงไหน มีจุดแข็งตรงไหน
จุดแข็งตรงไหนอ่า
ดันขึ้นไปเลย
หาด้านบวก
ใช้พลังงานน้อยกว่าการไปแก้จุดอ่อนถึงเจ็ดเท่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วผมเข้าบริษัทไหนก็แล้วแต่สิ่งแรกที่ทำเลยก็คือตามล่าหาจุดแข็ง
อ่าไม่ได้ไปหาปมว่าใครไม่ดีตรงไหน
ไม่มีไม่ต้องไปแก้อุ้ยนี่ปมหย่าร้างมาจากพ่อไม่ไม่สนเลยฮะ
หาจุดแข็งเลย
วินาทีนี้เขาเก่งเรื่องอะไร แล้วเขาอยากจะเก่งอะไร
อ่า
ใครเก่งตรงไหนแล้วก็มารวมกัน
อ๋อ
แล้วก็บางทีผมก็จะมีรวมตัวคนมาไม่ต้องมียศไม่ต้องมีตำแหน่งนั่งประชุมกัน
ห้ามมีว่านี่เป็นลูกพี่นี่ลูกน้องอะไรไม่เอา
ไม่ไม่มีไม่มีเอามาแล้วก็ผมเป็น facilitator
อ่า
คอยคุมอารมณ์ในห้อง
อ่า
คุม คุมเพื่อให้เป้าหมายมันได้ด้วยกัน
ผมยังหวังว่าท่านผู้ชมที่ที่ชมรายการเราเนี่ย
อืม
ทุกคนมีสถานะสมมุติผมนั่งดูอยู่ผมอายุห้าสิบกว่าผมก็เป็นฝั่งผู้ใหญ่
อืมอืม ใช่
ผมก็จะพิจารณาสิ่งที่อาจารย์เล่าแล้วผมก็จะดูว่าเอ๊ะผมเข้าข่ายนั้นไหม
ใช่
ผมมีเมตตาไหม
<laughs> ใช่
เวลาเราคุยกับเด็กเราเป็นเช่นนั้นหรือไม่
ใช่
แล้วถ้าท่านผู้ชมคนเป็นเด็กท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาผู้ใหญ่แบบที่อาจารย์เล่าดู
อืม อ่าใช่
เราเสนอความคิดนี้ให้สู่สู่ท่านผู้ชมด้วยกันแปลว่าถ้าสเกลเล็กมันทำได้
ใช่
หลักการเดียวกันมั้นก็ต้องแก้ไขสังคมเราให้มันไม่ไม่ทะเลาะกันได้
ได ใช่
สามสิบ ปีเจาะใจ
แม้แต่ความตายคุณยังไม่กลัว
สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไปก็คือ
คุณทำอะไรจากวันนั้นที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึมเศร้าที่ว่านี่อาการเป็นไงฮะ คุณเลิกได้ด้วยอะไรยังไง
สามสิบ ปีแห่งแรงบันดาลใจ ผ่านแขกรับเชิญนับพัน
ขอโทษที่ไม่สามารถกลับมาได้ ถ้ากลับมาก็ไม่เคยเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
ผมอยากได้เงินสิบบาทจากทุกคนลองเอามากองรวมกัน มันช่วยได้เป็นพันเป็นหมื่นชีวิต
และก้าวใหม่กับการเปิดทุกพื้นที่ความคิดแรงบันดาลใจสู่อนาคต
ถ้ายังหายใจอยู่เรายังมีความหวัง พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้เสมอ
เตรียมพบกับความพิเศษจากเราได้ทุกแพลตฟอร์มเร็วๆนี้